สนับสนุนโดย Baby ไม
โอเค
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่กิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับ
นะครับกันเป็นการประชันกันระหว่าง
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
และอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
นี่เป็นรอบแรกของการแข่งขันในรอบที่2ในรอบแรกครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดแผ่นป้ายเพื่อหาชื่อศิลปินเพลงของศิลปินก็ร้องคนนั้น
เจอศิลปินคนไหนร้องเพลงของคนนั้น
ครับอ้าวคราวนี้กลับมาเป็นทางฝั่งบ้านแหลมร้องก่อนบ้าง
ง่ายง่าย เอาใครก่อน ได้
นะฮะมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรอ้าวผมเริ่มเลยนะครับ
เชิญครับ
8 แผ่นป้ายนะครับสำหรับบ้านแหลมนะครับเพื่อเปิดหาชื่อของศิลปินนะครับ8แผ่นป้ายก็มีทางนี้นะครับเริ่มจากเครื่องปรับอากาศไดกินครับชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินข้าวไทยตราพันดีเป๊ปซี่ลงมาข้างล่างครับสายไฟยูไนเต็ดดัชชี่ แอทแทกอีซี่และแว่นบิวตี้ฟูลครับบ้านแหลมว่าไงครับอะไรดีครับ อะไรดีครับ
แว่น Beautiful
แว่นบิวตี้ฟูลแว่นบิวตี้ฟูลนะครับ ชื่อศิลปินนะครับ ออกมาเป็นเพลงของ จักรพันธ์อาบคอนบุรี
เข้าก่อนพี่ตุ๋ยผมจำได้
ร้องอะไรพี่ร้องอะไรครับ
พิงค์แพนเตอร์
เอาที่ทันสมัยขึ้นมาหน่อยได้เตรียมเพลงทันสมัยไว้บ้างไหมครับ
ครับผม กลับไปลดอายุลงหน่อยแล้วครับผม
ลดอายุแล้วนะอันนี้ได้ซ้อมไหมมีซ้อมก๊อตไหมที่เราซ้อมมีก๊อตไหม
ก็พอผ่านๆหูบ้างครับผมพอครับผม
มีนะ มีก๊อตอ้าวเพลงอะไรของก๊อต
เธอคือดวงใจครับ
เธอคือดวงใจของก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีเชิญรับชมรับฟังจากตุ๋ยบ้านแหลมณบัดนี้
ก็เหมาะกับแก
โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เป็นความฝัน ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ มันคง เสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยัง ยืนยัน ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เอ่ยคำ แม้นไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือดวงใจ
ขนาด
บรรยากาศผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ครับ บรรยากาศเหมือนอยู่ในงานเลี้ยงอบต
ขนาดเพลงช้ายังลุกขึ้นเต้นอ่ะพี่คิดดู โอ
กอง้เชียร์ผมชอบกองเชียร์เลย
กองเชียร์เขาแบบว่าอารมณ์เขาอินมาก
กองเชียร์เต็มที่จริงๆเลย เอาฟังพี่แต้มก่อนนะฮะพี่แต้มฮะ
อ้าวกรรมการ อยากฟังพี่แต้ม
ดูแล้วเป็นนักการเมืองอะไรมากกว่า <laughs> มาเหมือนสว ครับแต่ร้องดีนะครับไม่น่าเชื่อเลยพระเจ้าโอ้เสียงลูกคอเหมือนปั่นเลย
ฮะ
ร้องเพลงลูกทุ่งหรือลูกกรุงครับตะกี้เนี้ย
ลูกทุ่งฮะลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ก๊อ
ฮะ
เหรอ
ตก๊อต
ก๊อตจักรพันธ์นะ
ลูกทุ่งเหรอ
ฮะ
ก๊อตก็ต้องลูกทุ่งสิพี่แต้ม
ไม่แต่วิธีการร้องเนี่ยมันไม่เหมือนลูกทุ่งนะมันเหมือนกับไปร้องเพลงลูกกรุงมากกว่าแต่ก็ใช้ได้ครับ
แต่วิธีการร้องแบบเหมือนลูกกรุง ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ก็คือแบบว่าดูแล้ว อาจจะตื่นเต้นคนแรกครับ อาจจะมีเสียงที่แบบว่าสั่นๆนะครับ มันเป็นเสียงแห้งๆ
เอาไม่ใช่ลูกคอเหรอ
เป็นลูกคอแต่ว่าจะแห้งๆคือพอเสียงแห้ง
พ อดีซ้อมหนักครับแล้ว
ซ้อมหนัก
อากาศที่บ้านเปลี่ยนไงก็เลยมี
เดี๋ยวพี่ซ้อมหนักหรือพี่กระดกหนักเอาใช่ไหม
ซ้อมเพลงครับ
ซ้อม
ซ้อมเพลงหนัก
ทำการบ้านเยอะครับ
ใช่ แต่ eye contact ที่ส่งไปเนี่ยส่งถึงใจทุกคนเลยนะครับเวลามองไปเวลาร้องเนี่ยชอบมากตาที่แบบเบ้าวอนเนี่ยชอบ
ครับใช่ใช่ใช่
คราวนี้มาฟังทางฝั่งบ้านโป่งมั่ง แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูคะแนนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะผมพาไปพัก
เดี๋ยวให้พี่เอาไปพักก่อนนะพี่นะ
ไปดูคนแรกของบ้านโป่งครับเชิญครับ
พักก่อนนะโอเคครับทางฝั่งเราแล้วนะครับมีแผ่นป้ายอยู่8แผ่นป้ายนะฮะอันนี้เริ่มต้นด้วยสกอตร้อยนะครับ นมผงตราหมี Advanced Expert นะครับ CP และ KitKat ครับทางด้านล่างนะครับเป็นศูนย์บริการรถยนต์ B Quick ครับ TMB กาแฟ Nature Gift นะครับและสุดท้าย 7-Eleven 1แผ่นป้ายครับอันไหนดีครับอันไหนดี
เอา CP ครับ
CP นะครับอันนี้เป็นชื่อนักร้องคนไหนต้องร้องของเพลงของศิลปินคนนั้นนะครับอันนี้เป็น ผ่องศรีวรนุช ผ่องศรีวรนุชครับ ได้ชื่อผ่องศรีวรนุช คุณยายเราฮะองค์ลงเลยครับป้าบป้าบ
พี่ผ่องศรีผมก็มี
เอาพี่
คราวที่แล้วร้องผ่องศรี
เขาก่อนมาร้องผ่องศรีเหมือนกัน
ค่ะ
ร้องผ่องศรีเหมือนกัน
แต่ว่าผ่องสีมันคนละรุ่น
ฮะเดี๋ยว
นั่นมันรุ่นลูกนี่มันตัวแม่
เอา แสดงว่ายายจะร้องสิ ยายมาเดี๋ยวผมพาไปบนเวทีเลยฮัลโหลมา
พาขึ้นเวทีก่อน
ผ่องศรีวรนุชนะ
ไม่เอาตัวต้องอุ้ม นี่ป้ายหนูพวงสูงๆหน่อยหนูพวงสูง
ร้องเพลงของผ่องศรีเพลงอะไรครับ
สาวเหนือเบื่อรัก
สาวเหนือเบื่อรักนะ
เพราะยายกำลังมาแรงน่ารัก
โอเคโอเคสาวเหนือเบื่อรักนะครับจากป้าพวงครับ
ข้าเจ้าสิเบื่อแล้วเนาะ มาขอหักชายคนตายสร้างบาปประทับหัวใจสาวเหนือร้องไห้มาแล้วเท่าไร เมืองใต้ผู้ชายปากหวาน ดังน้ำตาลหยดย้อย ข้าเจ้าบ่อยากเป็นน้อยข้าเจ้าบ่อยากเป็นน้อยหลอกให้หลงคอยบอกกลับคืนมา หากพี่ฮักจริงพี่อย่าทอดทิ้งข้าเจ้าเลยนะ รีบหาผู้ใหญ่มา รีบหาผู้ใหญ่มา ข้าเจ้าตั้งตารอคอยพี่มาเวียงเหนือ เจ้าที่เบื่อแล้วเนาะ บ่ขอฮักชายคนตายคำพูดบ่ได้ออกจากใจ คำพูดบ่ได้ออกจากใจไม่เชื่อบ่ได้หลอกพี่จ้า หากพี่ฮักจริงก็อย่าทอดทิ้งข้าเจ้าเลยนะ รีบหาผู้ใหญ่มา รีบหาผู้ใหญ่มา ข้าเจ้าตั้งตารอคอยพี่มาเวียงเหนือ
ผมเรีย โอเค
ยายจับไว้ก่อน
ผมนะ ยืนดูคุณยายอยู่ข้างหลังเหมือนงานร้องของโรงเรียนอะไรอย่างงี้สักอย่าง
เหมือนอย่างนี้ถ้าฝั่งผมพี่บอกว่าเหมือนอบตร้องเพลงอ่ะอันนี้เหมือนงานโรงเรียนแล้วครูใหญ่อยากร้อง ฉันเป็นครูใหญ่ฉันจะร้องแล้วเหมือนมันจะจบไปแล้วขึ้นมาใหม่
เอาคุณตั๊กเชิญครับคุณตั๊กวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์คุณตั๊กผมเห็นหน้าคุณตั๊กแล้วแบบใจอึดอัดมากเลย
ตั๊ก ฝีมือล้วนๆนะลูก
จ้า
ไม่กรรมการคิ้วขมวดตลอดอะตั๊กอะมันทำไมยังไง
หนูถามคุณยายจริงๆนะคะตอนคุณยายเกิดเนี่ยคุณแม่คุณยายเอากบตบปากคุณยายบอก
ไม่ใช่กบลูกไม่ใช่กบเอาบอล
อ๋อเอาบอลโอ้โหยิ่งกว่ากบอีกนะโอ้โห เขาบอกว่าโบราณบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกให้หลานเนี่ยพูดเก่งๆเนี่ยนะเขาบอกว่าให้เอากบเนี่ยมาตบปากแล้วจะพูดเก่งลักษณะนี้นะคะคงจะตบทั้งสระเลยเอากบมาตบ พูดเก่งมาก
เรื่องเพลง
เอาให้คุยเรื่องเพลงไม่ได้ถามเรื่องคุยเก่ง
เนียน ถือว่ามือโปรมืออาชีพเนียนมากนะคะก็แหมก็ดนตรีไปไหนแล้วก็ยังจะห่วงเต้นอยู่เลย แต่ตะคุบเนียนฟอร์มไงเนียนนี่ไงวงการมายาตัวแม่เนี่ยละตัวแม่เลย
น้องแมงปอครับ
แมงปอ
น้องแมงปอ
เวลาที่ดูแล้วรู้สึกมีความสุขมากแล้วก็นึกภาพออกเลยว่าตอนที่ปอแก่ไปก็คงจะประมาณนี้แหละ
แกจะเป็นอย่างนี้อีกเหรอเฮ้ยคนเดียวก็เยอะแล้ว
ไม่คือคนมีอารมณ์มีแบบศิลปินอะอารมณ์ศิลปินเนี่ย
ดูเรายืนไว้อะไรให้ปอหน่อยไหม แก่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย
น้องเมย์ชื่อเท่จะตายอ่ะ
ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนเมย์หรือเปล่านะคะ
ว่า
เวลาคุณยายร้องอยู่เนี่ยเราลุ้นมาก
ว่าลุ้นว่าอะไรล่ะ
กลัวคุณยายจะเป็นลม
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
แก่แล้วอยากเป็นแบบยายไหมเมย์
ให้ปอเป็นคนเดียวเถอะ ไม่ขออยู่อย่างสงบ
อยากได้เบอร์เพื่อนยายสักคนหนึ่งจะโทรไปถามว่าตอนสาวๆยายเขาเป็นยังไง
ไม่ ถ้าอยากคุยกับเพื่อนยายนะให้ไปหาหมอพระแล้วก็จุดธูปเดี๋ยวได้คุย
ตอนนี้มาดูคะแนนครับเชิญครับ
พี่ตุ๋ย
ตอนนี้เราจะมาดูคะแนนของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านนะครับกรรมการจะต้องเปรียบเทียบนะครับและให้คะแนนของทั้งสองคนนะครับเริ่มจากคะแนนของคุณตุ๋ยบ้านแหลมเชิญกรรมการครับ ออกมาเป็น40คะแนนครับ ใช้ได้ครับใช้ได้เต็ม50ได้
40ถือว่าเยอะพอสมควรนะ
พอใจไหมครับ พอใจนะครับเอาละมาดูยายนะครับถ้าเกิน40ก็นำถ้าต่ำกว่า40ก็ตาม
โอเคครับคะแนนของป้าพวนนะครับคือ40คะแนน
เท่ากันเลยครับ
ไม่มีได้ไม่มีเสีย
ไม่มีได้ไม่มีเสีย
ไม่ได้ไม่มีเสีย
คนแรกถือว่าออกมาเสมอกัน
ถือว่าเป็นการประกวดเพลงอบตและก็ชุมชน
ตอนนี้เราไปพบกับ
พี่โน้ตก่อน
สงครามข้ามสังเวียน
ครับ
สวัสดีครับ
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 และนี่คือช่วง
สงครามข้าง
สงครามข้างสังเวีย
สังเวียน
น วันนี้เขามาแล้วเขามาแล้วเขามารอบสอง
จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งด้วยครับ
ครับผมบ้านโป่งนี่ประวัติง่ายๆทำไมถึงต้องมีโอ่งราชบุรี
ครับ
<laughs>
ชาวบ้านโป่งหรือชาวราชบุรีอยู่ในพื้นที่เดียวกันเพราะว่า
ผมพูดให้เป็นกลอนไง
บ้านโป่งขึ้นอยู่จังหวัดราชบุรีอำเภอโพธารามบ้านโป่งก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดราชบุรี
แต่ว่าหนูถามอะไรเพราะอย่างเด็กๆอาจจะพูดหรือออกสำเนียงไม่ชัดนะครับตกลงเขาเรียกราชบุรีหรือราชบุรี
ราชบุรีใช่ครับราชบุรีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ลาดลีไปไหนลาดลี
ชัวร์นะ
ลาดลี
โพธารามก็เรียกโพธารามแต่ว่าคนบ้านผมเรียก
โพรามโพราม
โพลาม
โพราม
ลาดลีเพชรลี
บ้านโป่งนี่จริงๆเขาเรียกบ้านโป่งนะแล้วคนส่วนใหญ่เขาเฮ้ยไปไหนไปบ้านโป่งเขาเรียกบ้านโป่งนะ ประวัติดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องโอ่งสมัยก่อนไม่มีโอ่งหรือไง
มี
อ้าว
บ้านผมก็มี
ทำไมที่จังหวัดอื่นไม่มีหรือไง
ทำไมต้องมาจุดกำเนิดที่จังหวัดราชบุรี
บ้านผมเรียกตุ่ม ไม่ได้เรียกโอ่ง
อ๋อที่บ้าน
เรียกตุ่มเรียกตุ่ม
เรียกเป็นตุ่ม
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้เป็นโอ่ง
ตุ่ม
อ๋อ
ยังไม่ได้เป็นโอ่งมังกร
แล้วทำยังไงจากตุ่มมันหายทายาหรือไง
ทายาใช่ทายาแล้วหัวมันจะหายไป
บ้าเหรอ
ไม่ใช่ตุ่มขึ้นที่หน้า
อ้าวเหรอ
นี่ผมจะบอกให้นี่ผมมีไอ้นี่ลูกโอ่งประวัติง่ายๆคือ
ประวัติป่ะ อันนี้ลูกโอ่งเหรอ
ไอ้นี่ลูกโอ่ง
นี่แม่มัน
ไอ้นี่แม่โอ่งแม่โอ่งแม่โอ่ง
นี่แม่มัน อ๋อไอ้นี่คลอดมาไปนี่
ครับผม
อ๋อ
คือนายจือเหม็งแซ่อึ้งนี่ครับ
เป็นรายการที่กินตับเป็นไส้อึ้งอ่ะ
ไม่
ซีอุย
คือแซ่คนเมืองจีนแซ่ก็จะคล้ายๆกันหมดอันนี้โลสำเภามาจากเมืองจีนแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็มาอยู่ที่ราชบุรีเขารวมทุนทำโอ่งเนี่ยมีทุนเริ่มต้นเลยแค่
อ๋อ
3,000 บาทเอง
อุ้ยสมัยก่อน 3,000 นี่เยอะนะ
3,000บาท ก็ถือว่าถูกนะ
ไม่ถูกก็เยอะ
ซื้อ
ปีไหนครับ
2476
โอ้โหเปรียบเสมือนเงินแสนเงินล้านตอนนี้เลย
แล้วเขาก็ทำโอ่งขึ้นมาก็ทีแรกเขาปั้นโอ่งขายธรรมดาปั้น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 ธรรมดาเอ๊ะทำไงดีจะให้มันสวยงามมันน่าจะมีลวดลายหน่อยทีแรกเขาจะเป็นลายตะขาบเอ๊ะกลัวเด็กจะตกใจ
ครับ